วันนี้ก็คล้ายวันมรณภาพของหลวงพ่อเทียน จิตตสุโภ ท่านมรณภาพนะเมื่อ 35 ปีมาแล้ว ทุกวันนี้นะ หลายท่านนะก็ยัง ระลึกนึกถึงหลวงพ่อเทียนอยู่นะโดยเฉพาะคนที่มีอายุมากแล้ว โดยเฉพาะคนที่ได้ ศึกษาปฏิบัติธรรมนะกับหลวงพ่อ หรือบางทีก็เรียกว่าหลวงปู่ สมัยที่ท่านมีชีวิตอยู่เนี่ย ท่านก็ได้รับ การยกย่องนะจากหลายท่านว่าเป็นปรมาจารย์ แห่งการเจริญสติ แล้วก็หลายคนนะไม่ว่าจะเป็นพระหรือโยมก็ ประทับใจในตัวหลวงพ่อ เพราะว่า นอกจาก คำบรรยายแล้ว การตั้งคำถามของหลวงพ่อ ไม่กี่ประโยค หรือแม้กระทั่งการกระทำบางอย่างนี้ก็สามารถปลุกคน ให้ตื่นได้ หรือว่าเกิดการได้คิดขึ้นมา หรือว่าบางทีก็ถึงกับเข้าใจธรรมะเลย งั้นก็หลายคนก็ยังระลึกนึกถึง หลวงพ่อเทียนหรือหลวงปู่เทียนอยู่ แต่ท่านก็ เหมือนกับ ครูบาอาจารย์หลายท่านนะ หรือว่าทุกท่านเลยก็ว่าได้ที่เป็นพระ ก็คือ ท่านเคยเป็นคฤหัสถ์หรือฆราวาสมาก่อน และตอนที่ท่านเป็นคฤหัสถ์หรือฆราวาสเนี่ยท่านก็ เรียกว่ามี ความสนใจในพุทธศาสนาแล้วก็ตั้งใจในการ ปฏิบัติจนกระทั่งสามารถจะกล่าวได้ว่าเป็นแบบอย่าง ที่ประเสริฐนะของฆราวาสเลยทีเดียว ตรงนี้คนไม่ค่อยพูดถึงเท่าไหร่นะ ส่วนใหญ่ก็ พูดถึงหลวงปู่หลวงพ่อเทียน เมื่อเป็นพระแล้ว เมื่อเป็นอาจารย์กรรมฐานแล้ว แต่ตอนที่ท่านเป็นคฤหัสถ์นี่ก็เรียกว่าท่านเป็นแบบอย่างได้เลยนะ ของ คฤหัสถ์หรืออุบาสกในพุทธศาสนา เพราะว่า ท่านไม่ได้ เอาใจใส่ ขวนขวายในเรื่องการ ทำมาหากินเท่านั้นนะ ในส่วนนี้เนี่ยท่านก็เรียกว่า ประสบความสำเร็จพอสมควร เป็นคนที่ขยันขันแข็งในการทำงานประกอบอาชีพ ขยันอย่างเดียวไม่พอนะฉลาดด้วย สามารถที่จะ ประสบความสำเร็จ ในฐานะพ่อค้าอย่างรวดเร็ว ท่านมีอาชีพเป็นพ่อค้านะ ขนสินค้าขึ้นล่อง แม่น้ำโขง แล้วก็ยังเป็นคนกลางนะ ในการ ซื้อขายฝ้าย ก็เรียกว่า มีฐานะที่ดี ร่ำรวย แล้วก็ยังอดออมนี่นะ อดออมไม่สุรุ่ยสุร่าย เหล้าบุหรี่ก็ไม่แตะ แล้วก็มีความซื่อสัตย์สุจริต เท่านี้ก็เรียกว่าเป็นแบบอย่างที่ดีได้แล้วนะของคฤหัสถ์ แต่ว่า ท่านทำมากกว่านั้นนะ คือแม้ท่านจะมี ทรัพย์สินเงินทองมากแล้วก็มี เรียกว่าชื่อเสียงเป็นที่เคารพนะ ชาวบ้านก็ยกย่องท่านนับถือท่านจงเลือกให้เป็นผู้ใหญ่บ้าน ก็เรียกว่ามีทั้ง ลาภทั้ง ชื่อเสียง แต่ท่านก็รู้ว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันไม่ใช่สาระ ท่านสนใจ สิ่งสำคัญกว่านั้นคืออริยทรัพย์นะ เพราะนั้นก็เลยขยันทำบุญ นะ ขยันให้ทาน แล้วก็รักษาศีลด้วย รวมทั้งบำเพ็ญภาวนา คนจำนวนไม่น้อยเนี่ยพอประสบความสำเร็จในอาชีพการงานแล้วก็ลุ่มหลงใน เงินทองในชื่อเสียง แต่หลวงพ่อเทียนซึ่งตอนนั้นเรียกว่าพ่อพันเนี่ย ท่านรู้ว่าอันนี้ไม่ใช่สรณะ อริยทรัพย์เนี่ยสำคัญกว่านะบุญเนี่ย นั้นก็เลยให้ทาน รักษาศีล แล้วก็บำเพ็ญภาวนาอยู่บ้าง เรื่องการทำบุญทำทานนี่เรียกว่าท่านเต็มที่เลย และ เพราะการทำบุญนี่แหละนะที่ทำให้เกิดจุดเปลี่ยนในชีวิตของท่าน เพราะว่าตอนที่ท่านอายุ40เนี่ยก็เรียกว่า ประสบความสำเร็จมากแล้วเนี่ย ท่านก็ เป็นเจ้าภาพทอดกฐิน ในหลายวัด มีคราวหนึ่งก็ทอดกฐินที่ เมืองลาวนะ เพราะท่านค้าขายขึ้นล่องแถวนั้นอยู่ประจำ งานกฐินเนี่ย ก็ ที่นั่นก็เหมือนกับที่อื่นนะก็คือมีมหรสพ มี หมอลำมีการฉายหนัง หลวงพ่อท่านก็มอบหมาย ให้ภรรยาเนี่ยทำหน้าที่ จ่ายเงิน นะ ค่าใช้จ่ายทั้งหลายเนี่ยมอบหมายภรรยารวมทั้งค่าอาหารด้วย ส่วนท่านนี่ก็จะขอถือศีล8แล้วก็รับแขกอย่างเดียว ทุกอย่างก็ดูราบรื่นดีนะจนกระทั่งวันทอดกฐินแหละ ตอนเช้าภรรยาก็มาถามท่านว่า ค่าจ้างหมอลำเท่าไหร่ หลวงพ่อเทียเนี่ย หรือพ่อพันเนี่ยตอนนั้นเนี่ยพอได้ยินนี่โกรธมากเลยนะ มอบหมายให้แล้วคุยกันแล้วยังไม่รู้เรื่องอีก ท่านบอกตอนนั้นท่านโกรธมากนะ ความรู้สึกเนี่ยหนักจนกระทั่งแทบจะลุกไม่ไหว แต่ท่านก็ข่มใจนะ แล้วก็พูดกับภรรยาไปว่าเนี่ยค่าจ้างเท่าไหร่ แต่ความโกรธนี่ก็กลุ่นอยู่ในใจนะทั้งวันเลยนะ แม้ทอดกฐินเสร็จแล้วนี่ท่านก็ยังมีอารมณ์ขุ่นมัวอยู่ จนตอนเย็นเนี่ย มีการทานอาหารร่วมกับภรรยา ท่านก็เปรยๆขึ้นมาหลายครั้งเลยนะว่าคนที่ไม่รู้จักเคารพนับถือกันก็อย่างนี้แหละ พูดมาหลายครั้งนะ ภรรยาก็เอะใจก็เลยถามว่าเกิดอะไรขึ้นพอรู้ ว่าความเป็นมามันเป็นยังไงเนี่ย ภรรยาก็พูดขึ้นมาเลยนะ โอ้เจ้าไม่พอใจแล้วสิเนี่ย เจ้าตกนรกแล้ว ทอดกฐินเจ้าก็ไม่ได้บุญดอก คำพูดนี้เนี่ย เรียกว่ากระทบท่านอย่างจังเลยนะ แต่แทนที่ท่านจะโกรธท่านได้คิดเลยนะว่า ให้เรานี่ขนาดทำบุญรักษาศีลนะมามากนี่ ยังไม่พ้นทุกข์เลยยังโกรธอยู่ และมองในแง่หนึ่งเนี่ยความโกรธนี่ก็มีประโยชน์นะ เพราะว่าทำให้ท่านรู้ว่าเนี่ย ท่านต้อง ทำอะไรมากกว่าการทำบุญให้ทานรักษาศีล นั่นคือฝึกจิตฝึกใจด้วยการภาวนา และตั้งแต่วันนั้นมาเนี่ยท่านมุ่งมั่นเลยนะ ว่าท่านจะทุ่มเทให้กับการภาวนา เรื่องค้าขายต่างที่ท่านไม่สนใจแล้ว วางแผน นะ มอบหมายกิจการให้ลูกๆกว่าจะสะสางได้ก็ใช้เวลา3 ปี ตลอดเวลานี้ก็นึกถึงเรื่องแต่ว่าเนี่ยจะทุ่มเทกับการทำกรรมฐานอย่างเต็มที่ และสุดท้ายท่านก็ นะ สามารถที่จะวางภารกิจ การงานได้แล้วก็ไปทำกรรมฐาน จนกระทั่งได้เข้าถึงธรรม ตั้งแต่เป็นฆราวาสนะ อันนี้แหละถึงพูดว่าเนี่ยท่านเป็นแบบอย่างของ คฤหัสถ์นะ อุบาสกชาวพุทธนะ ก็คือว่า นอกจากประสบความสำเร็จในทางโลกแล้ว ก็ยัง เห็นว่าอันนั้นไม่ใช่สาระ แต่มุ่ง การเข้าถึงประโยชน์ทางธรรม นะ แล้วก็ ไม่ได้ติดอยู่แค่การ ให้ทานรักษาศีลแต่ว่า ใส่ใจกับการภาวนา และที่ท่านหันมาทุ่มเทกับการภาวนา อย่างเต็มที่เนี่ยก็ไม่ใช่ใครหรอก ก็เพราะภรรยานี่แหละ ภรรยานี่ต่อว่าท่าน เพราะนั้นก็เรียกว่าต้องขอบคุณนะขอบคุณ คำต่อว่า ขอบคุณที่ด่านะถ้าพูดแบบภาษาสมัยใหม่เนี่ย ขอบคุณที่ต่อว่า เพราะถ้าไม่ต่อว่านี่หลวงพ่อเทียน ก็คงจะไม่หันเหชีวิตมาให้กับการภาวนา แต่ต่อว่าแล้วถ้าไม่มีความโกรธมาช่วยเสริมนะก็ คงจะไม่ตระหนักนะว่าการภาวนาเป็นเรื่องสำคัญ ไอ้ความโกรธนะ ที่เกิดขึ้นในเช้าวันนั้นเนี่ยเช้าวันทอดกฐินเนี่ย มันทำให้ท่านรู้เลยว่า ท่านมีการบ้านที่ต้องทำ คนหลายคนเนี่ยพอเจอความโกรธแล้วเนี่ย ไม่ได้เรียนรู้อะไรเลยนะ กับปล่อยใจให้ทุกข์ แต่ว่า หลวงพ่อทุกข์หลวงพ่อเทียนเนี่ยท่านทุกข์ไม่นานนะท่านก็ได้คิดเลยนะว่า ให้เราทำบุญมากมายนี่ ก็ยังโกรธอยู่ งั้นต้องหันมาทุ่มเทกับการภาวนา และท่านก็ภาวนาจริงจังนะจนกระทั่งได้เข้าถึงธรรม ก่อนเป็นพระด้วยซ้ำ การภาวนานี่ไม่ใช่ว่าเป็นหน้าที่ของพระเท่านั้นนะเป็นหน้าที่ของโยมด้วย นะไม่ใช่ว่าให้ทำบุญให้ทานรักษาศีลเท่านั้น และ จุดเปลี่ยนของท่านนี่ก็ยังชี้เห็นนะว่าคำด่าคำต่อว่านี่มีประโยชน์นะ ความโกรธก็มีประโยชน์นะ เพราะถ้าท่านไม่โกรธท่านก็ไม่ชีวิตท่านก็ไม่พลิกเปลี่ยน ถ้าไม่ถูกต่อว่าท่านก็ไม่ได้คิด อันนี้ก็ สอดคล้องที่พระเจ้าตรัสว่าเนี่ย ผู้มีปัญญาเนี่ย เมื่อเขา ต่อว่าเมื่อเขาชี้โทษ เมื่อเขาขนาบเนี่ย พึงมองว่าเขากำลังชี้ขุมทรัพย์ คำต่อว่านี่มันก็เหมือนกับการชี้ขุมทรัพย์ได้เหมือนกันนะ และหลวงพ่อเทียนหรือพ่อพันนี่ท่านก็ เข้าใจตรงนี้แหละ เพราะนั้นเนี่ยท่านก็เลยได้รับการชี้ขุมทรัพย์ ทำให้เกิดการได้คิดและเข้าหาการปฏิบัติธรรมจนกระทั่ง พ้นทุกข์ เพราะนั้นเนี่ยถึงแม้จะเป็นฆราวาสนะพวกเราเนี่ยก็สามารถจะได้รับบทเรียน หรือเรียนรู้จากแบบอย่างของ หลวงพ่อเทียนได้มากทีเดียวนะ จึงบอกได้ว่าเนี่ยท่านเป็นแบบอย่างของอุบาสกในพุทธศาสนาที่ประเสริฐมาก ซึ่งมุมนี้เนี่ยคนไม่ค่อยมองเท่าไหร่ เตรียมรับพร อิทิตังปฏิตังตุมหังคอยตาผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้วขิปเมวะสมิชตุ จงสำเร็จโดยฉับพลัน สัพเพปุเรนตุสังกปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่จันโทปนรโสยธาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ มณีโชติรโสยธาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี สัพพิติโยวิวัชชันตุความจารายทั้งปวงจงบำราไป สัพพโรโควินัสสตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโยอันตรายามีแก่ท่าน สุขีทีคายุโกภวะท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืนอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน ตาโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง ต่างสี่ประการคืออายุวันนาสุขภระ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบ มีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภาวะตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน สัพขันตุสัพพเทวตาพระราเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าสัพพธัมมานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระธรรม สัพพสังฆานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์สัทธาโสธิภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ